ครับวันนี้ผมมีโคกหนองนานะครับผมมานำเสนอนะแปลงนี้ขนาด3ไร่3งานกว่าๆนะครับผมอยู่ที่ตำบลบ้านสระอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ขุดโคกหนองนาไว้แล้วนี่มีโคกปลูกบ้าน มีหนองน้ำมีร่องสวนแล้วก็มีนาครับผมนะเนี่ยมันจะเป็นแปลงนี้ที่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับผมนะที่ดินแปลงนี้มันยกแปลงนะยกแปลงเจ้าของเขาตั้งราคาไว้ 1,850,000 เจ้าของที่ดินเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาจะมาสร้างบ้านเองนะจะมาขุดอะไรเนี่ยมาสร้างบ้านเองเพราะว่าเขาตกแต่งไว้หมดแล้วนะครับผมนะด้านหน้าจะเป็นไม้ประดับไม้สวยงามนะด้านหลังก็จะเป็นสวนนะเขามีพื้นที่ปลูกบ้านนะเขากะจะมาปลูกบ้านแต่ว่าเขาต้องขายก่อนนะเพราะว่าจะนำเงินไปรักษาคุณพ่อนะครับผมเขาป่วยติดเตียงนะมันเลยต้องใช้เงินเยอะ อ่ะเข้าเรื่องเข้าราวกันก่อนนะครับผมเนี่ยตรงนี้มันเป็นด้านหน้านะด้านหน้าแปลงติดถนนหินคลุกนะครับผมเป็นถนนอัดแน่นนะครับผมนะ ทางอบตเนี่ยเขามาเคลียร์ถนนแล้วรอบหนึ่งแต่ตอนนี้หญ้ามันขึ้นนะครับผมนะถนนจริงๆอ่ะกว้าง8เมตรนะครับผม ราดยางถนนราดยางนะจะเทปทำโครงการปีหน้าเลยนะครับผมเนาะ ตรงนี้ก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นคลองน้ำนะครับผมฝั่งนี้ออกไปนะครับผมประมาณ40เมตรก็เจอถนนคอนกรีตแล้วนะถนนคอนกรีตเนี่ยฝั่งนี้ก็ออกไปทางถนนเลียบคลองเหมือนกัน2กิโลครึ่งนะครับผมนะฝั่งนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตแล้วก็ออกไปทางนี้ประมาณ2กิโลนะครับผมไปถนนลาดยางเลียบคลองเหมือนกันแต่เป็นถนนลาดยางเส้นหน้าอบต.บ้านสระนะครับผมเนาะถ้าใครซีเรียสเรื่องถนนต้องเป็นลาดยางเท่านั้นก็ขอให้เป็นข้อพิจารณาละกันแต่หน้าแปลงมันเป็นถนนดินนะครับผมนะหน้าแปลงเป็นถนนดินที่โครงการจะมาปีหน้านะครับผมนะ3ไร่3งาน11ตารางวานะครับผมนะภายในแปลงเนี่ยเข้ามาเนี่ยเขาก็โรยหินคลุกไปแล้วนะครับผมรถเข้ามาสะดวกนะแบ่งเป็น2โซนอย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะครับผมนะ แบ่งเป็นโซนสวนและสวนผสมและมีบ่อน้ำมีศาลาอยู่ในน้ำแล้วนะครับผมนะ ทางเข้าไปเนี่ยทางเข้ารถเลยกว้างนะตรงนี้ก็ทำไว้กว้าง ประมาณ6เมตรได้ประมาณนั้นนะครับผมนะแล้วก็มีร่องน้ำในสวนเนี่ยเขาวนได้จากด้านหลังนะครับผมภายในแปลงเนี่ยปลูกกล้วยปลูกมะม่วงไว้หมดแล้วนะครับผมนะเขามีพื้นที่เหลือ เนี่ยก็ฝั่งนี้นะครับผมนะมันเป็นนานะเป็นพื้นที่นาเนี่ยมันประมาณสัก2ไร่นะครับผมส่วนที่ขุดสวนผสมเนี่ยมันจะประมาณสัก1ไร่นะครับเนาะหน้าแปลงนะหน้าแปลงติดถนนสาธารณะอยู่ที่ประมาณ80เมตรนะครับผมลึกประมาณสัก80ฝั่งหนึ่งมัน80ฝั่งหนึ่งมัน60นะครับผมนะรูปทรงไม่ได้น่าเกลียดนะคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมู แปลงนี้ถ้าใครอยากชมรีวิวเต็มๆนะครับผมมีนะครับผมอยู่ใน YouTube นะให้โทรมาเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนได้เลยนะครับผมจะโทรหรือจะแอดไลน์ก็ได้และไปชมคลิปเต็มๆกันได้นะครับผมอธิบายละเอียดเลย